เดี๋ยวนี้สกายเขารับเป็นตัวตีหรอ
終わったらチェスやろうぜチェス。
友よ、まずは
เดี๋ยวใคร
戦略を学ぶのはその後だ。
タレット展開。
มีตัว
ตัวแรดมันเล่นนี่หว่าใช่ไหมลบแต่ไลน์อัพ
มันยิงจากตรงนี้เข้าไซด์ได้ปะ
เข้าได้ยิงย้อยๆกะเอาดีๆถึง
โอ้สโมกซีทีกับมาเก็ต
เดี๋ยวกู
グレネード配置
キャンセル。
ไม่พกเฉยไอ้เหี้ย
อยู่นี่มันตัวนึง
สโมกอะระเบิด
ระเบิดจากซีที
ระเบิดแล้วก็หลังมาตัว
ข้างมันข้างหลัง
อุ้ย85 85เลยนะเหี้ย
終わりだ。
เหี้ย
B でキャリアダウン。
3人目。
残り1名。
มีหลังวะ
เอาวะเอาวะ
ไอ้ที่นี่ไม่รู้นะเฮ้ยอยู่ในอยู่ back site back site back site
แบ็คไปแบ็คไปแบ็คไป
เลิกกูโลไหม
เหี้ยกูหลุดเข้าใจไปคนเดียวเลยสัตว์
ไม่เอ็ดเหรอ
ไม่ได้แบบไม่เสียงพันแบบไอ้ข้างไหนวะ
กูยิงไม่เก่งทุกตัวเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ทุกตัวไอ้แบบเก็บ
ยิงเลน่าไป85แมงสวนหัวกูลาก
มีใครเอาวะมีใครเอาวะ
เอา
เอาด้วยเด็กอยากเล่น
เอาด้วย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 เอาด้วยด้วย
ขายดี
ขายดี
อะไรวะปืนอะไรวะ
พาเวกเตอร์ไป
B に敵がいる。
โอ้โหตามไม่ได้นะ
ショックダーツリロード。
アラームボット展開。
เดี๋ยว
チャージがねえ。
เฮ้ย
敵を倒した。
ตายเอาไอ้เหี้ย
โอ้โหเฮียอะไรก็ออก
โอ้ยเหี้ยเป็ดไม่ป่วยเอ้ย
ตัว
ทีสอง
ตรงนี้
ใจเย็นใจเย็น
เหลือสองนะกูไม่ไหวนะ
ไอโยรู้39อ่ะ
最後の一人だ。敵残り1名。
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นยังไม่
บายได้
โอ้กระตุก
เหี้ยมันไม่ได้บายด้วยเนี่ยแต่โคตรแย่
ไปมาเป็ดไป
เลน่าก็บายสเปค
อันนี้ยังอีโคนอยู่ใช่ไหม
กูยังบายเล็กได้
ใช่กูใบเล็กได้เนี่ยแบบเนี้ยได้
วายมันไม่ได้ได้แค่ปืนพก
เดี๋ยวนะ
セント
กูว่ากูไม่
ไปเชอรี่ดีกว่า
偵察は素早くね。
ไอ้เฮีย135ไอ้สัตว์เดินยิงกูตายเฉยนี่ถ้ากูมีเกาะนะไอ้สัตว์เอ้ย
ลงไปข้างล่างแล้วมันลงไปข้างล่าง
โอ้โห
B でキャリアダウン。
เจ็ตกูโคตรแม่น
แรดโลจัด
最後の一人。
ได้นะมีปืน
เราไม่มีปืนเราไม่มีปืน
บีเลิกได้ไรเหี้ย
เย็ดขาดนัดเดียว
ソナーであぶり出してやる。そこを
เอาเอเวอร์มา
เอ็มซื้อโอนี้มาเอ็ม
นวัตกรรมแลกปืน
リロード。
สโมกก็อาจจะช็อตได้ไม่ใช่
任せとけ。
เฮเว่น
เอาไปพีคนี่คนเดียว
ช็อตตัว
索敵する。
โดนเผื่อกูโดน
สโมกช็อต
เฮ้ย
敵がいる。
วาร์ปออกไปแล้ววาร์ปออกไปแล้ว
โดนแฟด
นี่เอฟ
โดนเหมือนกันช็อตตัว
เอฟสอง
พี่หัวพี่ช็อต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 ตัวช็อตตัว
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
敵残り1名。
เอฟลงแล้วกล่องเล็กกล่องเล็กแม่เย็ดโดนตัด
เลือดกูโลแบบโลไม่ไหวไอ้เหี้ย
さあドローン。
ไม่ได้เล่น
装備がいる。
จังหวะกูก็ช่วยมึงไม่ได้
サンキュー。
โดนแฟดพอดี
ก็โดนเหมือนกัน
ควรตีได้นะดีไหมหรือว่าเอดีกว่า
บีก็ได้แต่บีง่ายกว่าเวลา
ไม่รู้อ่ะคือถ้าแลนมันดันมาแบบเมื่อกี้ก็ยากอยู่ต้อง
ไม่เมื่อกี้เราไม่มีปืนผมยิงไป135
フィールドテストを始めるよ。
คนไทยนี่หว่า
บีไฟเพลเยอร์
誰か展開。
มันปล่อยความรถนะ
カウントダウン開始。
โอ้โอ้ใจเย็น
130 130
ยูดิ
最後の一人だ。
โอ้หันไปดูแล้วแต่
จะเล่นมันต้องพีคชนะยาก
ให้กูเล่นแบบกระตุก
บายเหรอ ไม่มีตังค์
โก้ได้ไม่มีปัญหา
กูโก้แล้วไม่มีตังค์ ไม่ได้ เป็น
ไว้ท่องไว้เราเดฟเดือดกว่ามันแต่มันตีเดือดกว่าเรา
มันตีเดือดกว่าไอ้เหี้ยถ้าตีมันไม่เข้าก็ยากแล้ว
เดฟเดือดกว่ามันแต่มันตีเดือดกว่าเราท่องไว้
ออดิโฟวัน
逃げても
タレット展開
อันติเลย
リロード中。リロード中。中央に敵がいる。
โยรู101อยู่ช็อตและอยู่มิด
リロード
โยรู101โยรู101
キャリアダウン。
索敵する。
มาตีมาตีอยู่
และอยู่มิดและอยู่มิดและอยู่มิด
ระวังโยรูนั้นเปิดมันตีอยู่นะ
最後の一人敵残り1名。
และอยู่มิด
スリフティ。
無駄遣いに終わったわけだ。
ที่ถ้ามันจะเล่นดันแบบเนี้ยกูว่ากูจะไปโอดินแล้ววะ
おいおい、休んでる暇なんてねえぞ。
เอาเอ็นเดให้หน่อย แบงค์กูขอปืนไปโยนแม็กก่อน มือขอปืนมา
เราเล่นโยกไม่ได้
เอาอันนี้เอาอันนี้มาคืนกู ไอ
ขอกูคนหนึ่งไหม
ไอเอ็มอะ
เราเล่นช้าได้ไหมไหวปะ
ได้หมด
ให้มันดันมา
โยรู้บวกอันติบวกชอตตี้นี่
เนี่ยเล่นตรงนี้เล่นตรงนี้
ไม่ทันนั่นแหละเมื่อกี้ถ้ายิงช่วยทันอะ
ต้องรอกูต้องรออยู่แล้ว
มีอันติเข้าให้ได้นะจะเข้าไหน
บีมันเช็คไปแล้วนะ
สวยพี่
ไม่กันที่ใหญ่ พิมพ์มาเขาเอง
เดินนอก มา
สมองละ
索敵する。よし
โคตรเลย
視界を塞ぐ。
โอเคไปก่อน
展開。
โอ้โหเฮด
เจ็บสวยเยี่ยแบงค์ได้เฉย
敵残り1名。パーフェクト。
踏み潰された虫のようだ。
の作戦冗談かな。
เดี๋ยวแม่งก็ดันไปอีกไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนะไอ้สัตว์ กูพีคไม่ได้มิดอะกูตั้งบอท เนี่ย
ไม่มีตังค์ตอนเนี้ย
さあもっと
เฮ้ยเราเมื่อกี้บางคนมันก็โคน
มึงดูตังค์มันดีนะ
セントリー設置
ว่าบีอะไรมันยัดออกมาบีอะไรไอ้เหี้ยนั่นน่ะ ปิดบีไปแล้ว
カウントダウン開始
เอฟ
ใต้เฮฟตัว
เอฟ
ใต้เฮฟป่ะ
ได้เห็นได้เห็น
スパイク設置。グレネード配置。グレネード配置。アラームボット配置。
เฮ้ยช็อตออกละ
สโมกหมดแล้ว
ช็อตสอง ช็อตสอง
เหลืออีกสองตัว
ระวังว่ะเดี๋ยว
ไม่บอทหลังมีบอทหลังมีบอท
ช็อตสามช็อตสาม
สวย
残り1名。パーフェクト。
取れてた。
เฮ้ยหนีไปทางหนีไป
ความไวเป็นของปีศาจไงนะเพื่อน
โอ้ยกูว่าไปบอมแบม แวบแวบ
แทงดี
คืออะไร
เฮียว่าอยากกดเด็กกดเลเวอร์ครบเลยเลเวอร์ยิงโคตรแม่นเลย
เล่นไปเรื่อยๆแต่ก็จะยิงไม่แม่น
แต่กูมีให้เปลี่ยนฟิวเยอะ
行くぞ。
มีเปลี่ยนฟิวเยอะมาก
スキャンする。
ยิงมันยิงไอ้นี่กูทิ้ง
ว่ามันไม่ปล่อยแฟลชเลย
倒した。
โอ้ย
展開。
โอ้เก็บลูกแก้วมัน
มิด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 ออก
สโมกช็อตสโมกเฮฟ
ไอ้แบงค์กูจะเก็บบอลแล้วนะ
เก็บเลยพี่
หลังมา
เฮ้ยรอโดนรอโดนรอโดน
ドローン展開。
ได้แล้วได้แล้ว
เก็บประตู
เฮฟตัวเฮฟตัว
ช็อตกับเฮฟช็อตกับเฮฟเดียว
โอ้127 127นี่127
残り1名。
リロード中。
ยิงเข้า
もらったぜ。
นึกว่าจะฟอร์เรสอีกแล้ว
ยิงมันต้องตายมันไม่ตายเข้าหัว แบงค์เอาให้หน่อย
一体何者なの？
ปืนให้หน่อย รวยมากเลยมีรวยกูมาวะ
เงิน9,000นะเมื่อกี้
กูก็เหมือนกันกูว่ารวยมากเนี่ยนั่นแหละ รวยทุกคน
แล้วต้องดันออก
แพ้มึงเล่นเหี้ย
วิ่งกลับมันวิ่งมาถึงนี่แล้ว
生き残りたいなら冷静にね。
ผมวิ่งกลับมาดู
มันบานที่ตายนะเว้ย
ใช่
セントリー設置。
ตีช็อตไปปะยากไปปะ
อันนี้ถ้าเราออกช้าเช็ค jungle ด้วยนะ
แม่ง smoke มิดเนี่ยถ้าจะตี short แต่ว่ามัน
スキャンする
ถ้าตีช็อตจะตีช็อตตัวละ
โอ้ดินเอาไม่ใช่นี่หว่าเฮ้ยเจ็ตอยู่นี่
เกือบตายแล้วอ่ะไอ้เฮียน่ะแรดอ่ะ
ก็ปาไฟไปเทค jungle นะ
แล้วก็ smoke heaven ลูกมี smoke heaven ลูกเดียวนะ
รอโดนรอโดนสองตัว
じゃあな
หลังเขียวหลังเขียว
キャリアがやられた。
เฮียแม่นจัด
A でキャリアダウン。
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
โยรู้40อยู่หลังเขียวเล่นเป็ด
残り1名。
ตัวนี้อยู่ไหนวะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ยไม่เห็น
ไม่รู้อ่ะ
14 -114 -114
เล่นด้วยกัน
ล่าสุดอยู่
เล่นด้วยกันเล่น
ล่าสุดอยู่
เอ้ยนั่นไงช็อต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 
ช็อตช็อต
最後の一人だ。
แย่
ดีไหม
เฮียเคยชั่ว
ดีแม่งเน่าไอ้สัส
ที่กูนี่สะบัดเข้าหัวนะไอ้เวร
張り詰めた緊張感。
แบงค์เอานี่นะ
それが勝利を引き寄せる。
แบงค์แบงค์
กูยิงไป114แล้ว
ไม่ผมบอกไอ้แบงค์ว่าไอ้แบงค์เรื่องมันโลเรื่องมันแดงแล้วด้วย
อ๋อ
โดนนิดเดียวมันก็ตายแล้วไอ้แบงค์
ลองบีสักรอบไปเพราะว่าแพ็กเอแล้วมั้ง
อาจจะต้องหลบบอทก่อนปะต้องหลบตรงไหนวะ
นี่หลบนี่นั่งนี่ให้หมดเลย
追い詰めるぞ。
เกมแบงค์
จ่าตรงนั้นมันเห็น
กูแอบนี่เลย
ไม่มา
มันหมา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 
กูแอบลึกเลย
เอ็ดแม่แล้วไม่มีคนถือบอมสักคนแม่งรู้ดิบอมอยู่นี่
หมาเห็นบอมเหี้ย
หมาไม่เห็นกูแต่หมาเห็นบอม
อ่ะแล้วทำไมถึงโยนบอมมาตรงนี้วะ
เฮ้ยเหี้ย
เฮียออฟไอ้สัส
ทำไมถึงโยนบอม
中央に敵を確認。スキャンする。
อุ้ยมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
B でキャリアダウン。
แม่งเอ้ยคนแอบ
แล้วใครมาโยนบอมตรงนั้นไว้ปัด
最後の一人だ。
จะเป็นเหี้ยถือบอมให้แป๊บเดียวไม่ได้วะ
โอ้ยเน่า
แรกไม่ได้ฟังแผนนึกว่าจะเข้าบีกูเลยโยนบอมทิ้งไว้ไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
攻守交代前最終ラウンド。
ปวดหัวเลยเวย
クレジットとアビリティ腐らせないようにね。
เอามา
คือแบบว่าแล้วกูอยู่อย่างลึกกูอยู่ในสุดเลย
แพนทอมมึงมาเล่นเลยแบงค์วันนี้แดงไม่สวย
สวยจะตาย
ก็ให้ทิ้งปืนไว้ให้เปล่า
ได้บอกกัน
考えるのは私に任せて。
แม่งเลยเฮียมันไส้ละ
スカイを倒した。
นี่โยรู้ว่าเข้าในไทยนะ
แข่งกูไปไหนวะ
เฮ้ย
リロード。
ตัวมันออฟอะ
気をつけな。
スパイク設置。グレネード配置。グレネード配置。アラームボット展開。
ออฟมาแล้วเนี่ย CT ออฟ CT
ไอ้แลนอยู่นี่
ดูแล้วเดี๋ยวไป
残り1名。
ได้ออฟแล้ว
リロード中。
สวย
攻守を交代。
เอาละเออไม่กินมึงอะ
เอ็ม
นะพี่
บี
เอาไม่ไหว
ตายหมด
ปูตาย
เฮ้ยหวานเจี๊ยบ
กินได้กิน
ออฟอวันเห็นชื่อ
กูพูดอยู่ all for one
ไม่ก็เดี๋ยวกูรอก่อนถ้าเราชนะกูจะพิมพ์บอกว่ากลับไปเล่น Free Fire นะไอสัตว์จะมาเล่นเลย Valo ขยะ
บอกว่า Free Fire เอ้ยบอกว่า Valo ไม่ได้
อีกนี่อ่ะ
ฮะ
ไม่ไปพี
ここだ。
ได้ได้พี่ก็
จะเอา smoke ตรงไหนเรียกเด้อ
บอก
ไม่ได้โฟกัสได้เอาเลยอะ
ใจเย็นก่อน
เอาเลย
ไม่ได้โฟกัสเด้อโฟกัสตรงนี้ก่อนเสียง B หลุด
มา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 วิ่งเลยแหละอย่าเรียกว่าหลุดเรียกว่า
โอ้แฟดแฟดโอ้แฟดเดี๋ยวเข้าไปแล้วเดี๋ยวเข้าไปแล้วนั่งร้านตัวนั่งร้านตัวนั่งร้านตัว
ยัดด้วยความมืด
เจ็ด60เจ็ด60
敵残り1名。
อีดอกนี่อยู่ไหน
อะไรอ่ะมึงขี่ไม่เป็นไม่รู้
B にスパイク
ตายหมดจริงเหรอพี่ฟิล์ม
ของจริง
รวมถึงผมด้วย
โอเค
知らせてやろう。
บายแม่งบายแม่ง
เอาปืนขายดีป่ะหนุ่ม
เอ้ยเอา
กลับเอากลับกลับเอาผมวิ่งไปทันไม่รู้
装備がいる。
เอาโยนไปดิ stream มีอะไร
พวกมันไม่น่ามีแล้วมั้ง
ทำไมกูหน่วงอีกแล้วกระตุกที่ผายเขาก็ยัง
อยู่อ่ะ
เอเอเอ
いたぞ。
เยอะ
smoke นะ smoke นะ smoke นะ smoke นะ
โอ้ยเลน่า87ฮิวแล้วโยรู้-9ไอ้แรด43เอาตายหับแล้ว
ไอ้เหี้ย
敵残り1名。
อยู่หลังเลย
อยู่ตรงกองเหล็ก
เพื่อหน้าจูบเลยสัตว์
ๆที่แรกกูบินโดนอยู่แล้วเฮียแลนแม่งวิ่งผ่านหน้ากูไอ้สัตว์
団結は力だ。
ให้กูยืนอยู่เฉย
忘れるなよ。
จนเด้อ
อยากให้สแกนมันลงเร็ว
อยากเล่นเทคไอ้เหี้ย
ยกหน้าให้สูงขึ้นมั้ง
มา
อุ้ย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 เก็บสัตว์เก็บเหี้ย
ปล่อยน้องเสือ
ตัวหนึ่งนะ
ไหลเข้าไปแล้ว
ไม่ตาย102ไอ้เหี้ย
ตายแล้ว
B でキャリアダウン。
ไปเข้ามิด
แปดต้นตีเลยเยอะ
แลนมิดนะ
เหี้ยแบบเจ็ดร้อยลบ102ไม่ตายเลย
แบงค์ไม่ยิงมันเหรอ
ยิงแล้ว
スパイクを設置。
นั่งร้าน
最後の一人
90ไอ้สัตว์
ซ้ายเจ็บ
くたばれ。
กูคิดว่าติดนะกูเลย
74สกาย4
เอ้ยเย็นเย็น
เป็นปืนดิเป็นปืนดิปืนข้างล่าง
ลบจัด
ลบไป
ไอ้เหี้ยสิเครื่องนู้นกู
เห็นแบงค์
ว่าเหี้ยอะไรวะ
ยืนอยู่ตรงนี้กูเลยแบบว่ามันเอามันออกมาหา
ยิงแล้วแต่มันไม่ตายเพื่อน
เอาตัวกูมาเอาตัวกูมาไม่มีปืนนั่นแหละไอ้เหี้ยอะไรไอ้สัตว์นี่ไม่ตายเหรอไอ้ควาย
กูก็ไม่มี
มีแค่โค้ดกระบอกเดียวงง
ใช่แล้ว
เหี้ยถ้าเมื่อกี้ไม่ใช่ช็อตกันไอ้สัตว์เอ้ยพลาดที่ผ่าน
มีตังค์แค่คนเอ้ยจำมีตังค์แค่คนเดียว
仕留めたぜ。
ได้กูแค่นั้นแหละสัตว์บอกเลย
มิดมานะมิดมาตัวหนึ่งนะไฮมิดอะ
มีเลน่าอยู่ใน B นะ B main เลน่า
โอ้ย
ไอ้เหี้ยตรงนี้ออก
中央でキャリアダウン。
ด้วยความว่า
ไม่ตายแล้วกันนะ
B main ได้ยินเสียง
โอ้โหแล้ว40เหี้ย
ก็ใช้สลับกับแคลคูลัสตอนป .4
วิ่งออก
พี่ใจเย็นพี่
ใช่บอมอยู่นี่บอมอยู่ที่เลยนะบอมอ่ะ
残り1名。
B main
เอ็ม smoke ให้เพื่อนก่อนเอ็มเข้าแล้วไหลเข้าแคทวอล์
101ไอ้เหี้ยเดี๋ยวฮิวนะ
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ฮิวมัน
ไม่มันฮิวมันฮิว
พี่ถอยดิรอเอ็มรอเอ็มรอเอ็มค่อยๆเล่น
最後の一人だ。
ที่สามโทษเลย
スパイクを設置。
กูท็อกติกได้ยังวะหรือว่ารอก่อน
スパイクを回収した。
โอ้แต่ตอนหน้าเรา save ด้วยว่ะ
ไปก่อนอะไรเหี้ย
マッチポイント。
こいつに勝てば戦いは終わる。
รั่วเลย
เสียงพี่อ่ะ
อย่างเงี้ย ไปเล่นแล้วนะไปเล่นซะนะ
โอ้ยอย่าไปเล่นเลยเกมเพี้ยเนี่ยกูว่ามึงควรเหมา Free Fire มากกว่า
ใช่มึงพวกมึงเหมาะกับ Free Fire มากกว่า
เหี้ยรั่วเลยสัตว์แต่ละคน
逃げても無駄。
โอ้ยเหี้ยวิ่งยัดไฟกูเลยเหรอเลน่า53เลน่า53
ドローン展開。マークした。
แบงค์กดยกเลิก
แม่มึงอะไอ้แก
ตีได้นะแบงค์
俺は
กูบายโดน
スパイクを設置。敵残り1
ตัวท้ายเจ็บตัวท้ายเจ็บไอ้แบงค์ยิงตีโดน80สวย โอ้ยหลุด จี
索敵する。
ทีไรเมื่อไหร่เนี่ย เคยเกิด อะไรเหี้ย
残念だったな。
ディフェンダーの勝利。
แก
มึงด่ามันคืออะไรวะไอ้แก่ไม่เข้าใจ
น่าจะเป็นแบบ